สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งสาวไทยที่กำลังเดินทางไปลีกนอกอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือบีหลังคนเก่งของทีมชาติไทยอย่างบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ครับ ตอนนี้เธอก็อยู่ที่สนามบิน แล้วก็กำลังเดินทางไปร่วมลีกญี่ปุ่นแล้วนะครับ กับทีมคุโรเบะทีมเดิมของเธอจากฤดูกาลที่แล้วครับ ก็ต้องขออวยพรให้บีมโชคดีในการแข่งขันนะครับ แล้วก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ปังๆ แบบที่ช่วยทีมชาติได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าฟอร์มของบีมหลายๆ คนก็พอใจมากนะครับ กับฟอร์มของเธอในปีนี้ เพราะว่าเหมือนกับว่าเธอได้ยกระดับฝีมือของตัวเอง พิสูจน์ฝีมือของตัวเองให้ทุกคนได้เห็นว่าเธอไม่ธรรมดาแล้วจริงๆครับ เราก็ต้องรอดูกันครับว่าในทีมคุโรเบะบีมจะสามารถช่วยทีมได้ดีแค่ไหน แต่เชื่อว่าบีมทำได้ดีแน่นอนครับ ซึ่งก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อแม่บีมด้วยนะครับ ที่ได้มาส่องบีม บีมก็ทำท่าหัวใจ ให้พ่อกับแม่ทำท่าหัวใจด้วยนะครับ แล้วก็มีการร่วมเฟรมถ่ายภาพกันก่อนที่เธอจะบินไปลีกญี่ปุ่น ก็เป็นภาพโมเมนต์น่ารักมากๆเลยครับ